ครับผม นี่อีกเมนูหนึ่งนะครับ หมูหมัก อันนี้เอาไปย่างอะไรเหรอพี่
อบเลยครับ อบเลย
อบเลยเนาะ
อบเลย
นี่ครับ ปรุงรส ครับ สวัสดี
สวัสดีครับ ช่อง jes channel นะครับ ที่ทุกคนติดตามนะครับ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวกันหลากหลายอย่างนะครับ เริ่มจากเมนูแรกครับ อันนี้ทีเด็ดครับ
เมนูอะไรครับ
ตุ๋นเนื้อครับ
ตุ๋นเนื้อ สวัสดีพี่เทพเป็นทางการนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับ
โอ้ ไม่เข้าช่องพี่เจษฎาตั้งนานเลยนะฮะ
โอ้ ทุกวันนี้หายหัวไปไหนมาครับ
ไม่ได้หายไปไหนครับ อยู่แถวนี้แหละครับ
โอ้ อยู่แถวนี้เนาะ
ครับ วนเวียนแถวนี้
อ๋อ สบายดีเนาะ ไม่ได้เจอกันนานเหมือนกัน โอ้ย แจ๋วเลย นานๆเจอกันที
สวัสดีแฟนๆช่องเจษฎาด้วยนะฮะ
เจด Channel
ใช้ได้แล้วเนี่ย จิ้มเนื้อเห็นไหม
นี่ครับกุ้งครับ
เห็นไหม เปื่อยเปื่อยเปื่อยเนี่ย
อร่อยมากนะ
เออ ไหนเจ๊ชิมให้ดูหน่อย
เออ นี่ต้องกินแบบนี้
โอเคเลย
ครับ
ถ้าอีกนิดนึงจะพอดีสุด
กินทั้งเปลือกหางเลยเหรอ แจ๋วเลยใช่ไหม
อร่อยมาก
เหรอ
หมูถ้ามันนิ่ม
เนี่ยครับ
เดี๋ยวมันไม่อร่อย
อันนี้คือพี่เล็กนะครับ เขาเป็นคนจังหวัดอะไรนะพี่เล็ก
พังงาค่ะ ภาคใต้
พังงา เออ ภาคใต้นี่นะครับ เขาชอบ
อันดามันค่ะ
เนี่ย
กำลังดีแล้ว
คนเลนะครับ คนเล
นิ่มกว่านี้ก็ไม่อร่อย
ของมักอยู่ที่คนมักนะครับผม
ใช่ไหม
สวัสดีครับผม jes channel เล่นกินเที่ยวมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีเมนูหลายอย่างนะครับ ไปดูกันครับผม
ดูตูดมาครับ
นี่ครับ อันนี้เป็นหม้อต้มตุ๋นอะไรเหรอพี่
บนฝาหม้อเป็นไงครับ เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋นนะครับ ดูครับ โอ้ย กุ้ง
มีพริกสด
โอ้ย โอ้ย ฮ้อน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 
ขอเปลี่ยนหน่อยนะ มี
มีกุ้ง มีกุ้งอยู่ข้างบนด้วยนะครับผม
เออ กูไปหาแม่มึงกับพ่อมึงมาละ
แล้วก็มีเมนูปลากระพงนะครับผม
เอาอีห่า เขา
อบปลากระพง
เขาก็มาตัวเนาะ
แล้วก็มีปลาหมึก
แล้วพ่อมึงยอมเหรอ กูถามหน่อยสิ
อบกุ้ง
อบกุ้งด้วยนะครับ โอเค ติดตามต่อไปครับว่าเมนูเราจะมีอีกอะไร อีกหลายอย่างครับ
เขาคงคิดว่าเขาคงไหวแล้วมั้ง อันนี้ก็คงมา
นะครับ ตะแกรงลงเตาแล้วครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปกินข้าว
ดู ไม่รู้ว่าจะเป็นเมนูอะไรย่างนะครับผม
เออ มันก็มีแกงปูอยู่แล้ว
นะครับ บรรยากาศคนกำลังเริ่มมานะครับ กำลังเริ่มมานะครับผม
แม่มึงนี่แบบ ยอมแม่มึงว่ะ
จัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับคืนนี้ เนี่ยดูกุ้งของพี่สมชายหน่อย อันนี้ <laughs> กุ้งอบบนผาหม้อ
เอ้าเราใช้ความร้อนให้เป็นประโยชน์ไม่ให้สูญเสียไป
เออ
นะ จริงๆนะถ้ามาเอาฝามาครอบเนี่ยมันก็สุกแล้ว เอาความร้อนนั้นขึ้นมา เออ
อันนี้เป็นสูตรใหม่โดยเฉพาะ
เออ เอาแบบง่ายๆแหละ
อ๋อโอเค
นะ คิดกันแบบง่าย
โอ้ยแล้วทำไมไม่บอกก่อนเนี่ยกูจะไม่สระผม
เนี่ย กิน เนี่ย
หม้อก็ร้อนสุกแน่นอนนะครับ
เออ สุกแน่นอน
กูอยากแคปหน้าจอให้มึงเห็นเด้
อ่อน
ครับผม นี่อีกเมนูหนึ่งนะครับ หมูหมัก อันนี้เอาไปย่างอะไรเหรอพี่
อบเลยครับ อบเลย
อบเลยเนาะ
อบเลย
นี่ครับ ปรุงรสไปครับ ซี่โครงหมูนะครับ
เขามีชีวิตของเขา
โอ้โห
เขาใช้
แจ๋วครับพี่น้อง
เออ เอาเฮียสวัสดีค่ะ
ใส่เกลือดีกว่า
เกลือ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายครับ
ผงนัวเนาะ ใส่หลายแซ่บหลายเนาะ
ใส่หลายแซ่บหลายครับ โอ้ย สุดยอดครับ
เราค่อยคุยกันจ้ะ จ้ะ จ้ะ
งูนั่นแหละ สามช้อนโต๊ะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ตามด้วย
รสดี รสดี
รสดี
ผงนัว
ปรุงรส ปรุงรส
ผงปรุงรสเนาะ
ผงปรุงรส เข้มข้นแน่นอนครับ ไม่เค็มก็หวานนะครับ เมนูนี้
อร่อยเลยนะเนี่ย
ก็รู้อยู่ว่าเวลา
อย่างละ 3 ช้อนนะครับผม
โอ้ย น้ำตาลทำยังไงวะ
ใส่น้ำตาลอีก โอ้ย
สายกับ
ครับ สวัสดี
สวัสดีครับ ช่องเจ Channel นะครับ ที่ทุกคนติดตามนะครับ วันนี้เราจะมาทำกับข้าวกันหลากหลายอย่างนะครับ เริ่มจากเมนูแรกครับ อันนี้ทีเด็ดครับ
เมนูอะไรครับ
ตุ๋นเนื้อครับ
ตุ๋นเนื้อนะฮะ
ดูนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ โอ้โห
แจ๋ว
สูตรนี้คือแบบไม่ค่อยมีใครทำนะครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่คนบ้าทำกันครับ สูตรนี้ครับ
ขี้เหล้าเนาะ
มีแต่ขี้เหล้าทำครับ แล้วก็เมนูที่สองครับ
เมนูที่สอง
ซี่โครงนะครับ ซี่โครงครับ หมักเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือสุดยอดเลยครับ
มีส่วนผสมอะไรบ้างพี่อันนี้
โอ้ อันนี้บอกมานะครับ เป็นสูตรครับ
อ๋อ เป็นสูตร
ถ้าใครอยากซื้อแฟรนไชส์ต้องติดต่อมานะครับ 0988267229 ครับ ติดต่อมาครับ
เฮ้ย แด่แจ๋วเลยครับผม
จะมีปลากระพงนะครับ ปลากระพง ไม่รู้มันทำอะไรหลากหลายครับ เผาเกลือ แกงส้ม อุคืออะไรไม่รู้นะครับ ภาษาอะไรผมฟังไม่รู้เรื่องครับ
ยูทูบเบอร์
นะครับ
ไอ้นี่เป็น
แล้วก็จะมีนี่อีกครับ
ปีหนึ่งลงคลิปสองคลิป คนติดตาม ติดตามมา 4-5 ปีละ คนติดตามมี 14 คน
นี่ครับ
คนในซอยนั้นอ่ะ
อันนี้ปลาหมึก เราอาจจะลวกจิ้ม หรือลวกเสร็จแล้วมาตำใส่ส้มตำนะครับ ส่วนนี้อีกเลยครับ นี่
แจ๋ว มีอีกแล้ว มีอีกแล้ว
นี่เลย กุ้งครับ สายใหญ่
กุ้งอะไรเนี่ย กุ้งแก้ว
ไม่ใช่ครับ แชบ๊วยครับ
แชบ๊วย
อันนี้เราก็จะนึ่ง นึ่งเสร็จมันจะออกรสชาติหวานๆเค็มๆนิดๆ พอเรานึ่งใส่เกลือ แล้วก็จะกับนี่ครับ กินกับเมนูตำส้มตำ
บักฮุงครับผม
ครับ นี่ครับ
บักฮุงครับพี่น้อง
บอกไว้เลยว่านี่คือเด็ดมากครับ
คนทำก็สวยนะคะ
อันนี้คือเด็ดมากเลยครับ โอเคนะครับ แล้วก็มี โอเค ก็หลากหลายครับ ก็กินสังสรรค์ปาร์ตี้กันไป
โอเค
พี่น้อง
โอเค ยังไงติดตามต่อไปครับ
อย่าลืมติดตามช่องเจด Channel ด้วยนะครับ
โอเค
ขี้เหล้า ขี้เหล้าอะไรนะ
ฮะ
ขี้เหล้า
เจด Channel เล่นกิน
ฮะ เล่นกินเที่ยว โอ้ ช่องเล่นกินเที่ยวนะครับ เจด Channel ครับ
โอเค
ครับ โอเคครับ
บ่แม่นขี้เหล้าเด้อ บ่แม่นขี้เหล้าเด้อ
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
โอเค ติดตามคลิปต่อไปครับผม ยาวๆไปครับคลิปนี้
ครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ
พี่เล็ก
สวัสดี
สวัสดีครับ
เป็นทางการนะครับ มาจากไหน
พี่เจษฎาผลดี
ผลดีเข้ามา ไปไหนมาครับ
เพิ่งเลิกงานครับ
อ๋อ แจ๋วครับ
เลิกงานที่ไหน ผมเห็นพี่เดินสายกินเหล้ากินเบียร์ไม่เรียกด้วย
นะครับ มาดูเมนูย่างครับ นี่ย่างยังพี่ ดูก่อนเลย อ๋อ ย่างถ่านก่อนครับผม โอเค ติดตามต่อไปครับ
เนื้อกุ้งฝาหม้อ
มาครับผม อันนี้เป็นเนื้อกุ้งฝาหม้อนะครับ
เนี่ยเนื้อหวาน มันอร่อยเลยเนี่ย
อร่อย
ฉ่ำ
อร่อยใช่ไหมครับ
คอนเฟิร์ม
ฝาหม้อนะครับ อันนี้ไม่ได้ย่าง คือย่างบนฝาหม้อเลย
เนี่ยบนฝาหม้อเลย
เป็นไงครับ เป็นไง
นี่เนื้อเด้งๆเลย
กินแล้วแข็งแรง
เอาลองชิมดูได้เลยเนี่ย ลองชิมดู เออ ว่ามันเป็นยังไง ที่เขาบอกเด้งๆอ่ะ
โอเค มาครับ มาครับผม ซี่โครงลงย่างครับ
อย่างนี้ขายโลเท่าไหร่
โอ้ย
ตอนนี้หมูลงแล้ว หมูราคาลงแล้ว
เดี๋ยวครับ สูตรลับนะครับอันนี้ ครับ
นี่ยังว่าตีหลังกูนี่
มันยังไม่เปื่อย มันยังไม่เปื่อย
โอ้ย ได้ที่แล้วครับเนี่ย โอ้ย
แล้ว
เดี๋ยวต้มเปื่อยนะครับ ได้ที่แล้ว
ผักชีไปเรื่อย ใส่อะไรนี่ไปแซ่บ
นี่คำพรนี่ชอบเลยเนี่ย ตั้งแต่ตอนนั้นนะตุ๋นเนื้อเนี่ย
แจ๋วเลย
รสชาติได้
สุดยอด
อีกอะ เหมาะขนาด
นี่
ลองชิมเบิง
ไปแล้วมั้ง ไปแล้วเหรอ โทรหา
นี่ครับ กุ้งอบฝา ขายดีมากเลย ดูจิมมี่กินครับ หมดเกลี้ยงเลยครับ
นี่เขาออกคลิปกันไป
สุดยอด very good
เนื้อเด้ง
โอ้โห
เลื่อนออกคลิปหมดแล้ว
กุ้งฝาหม้อ กุ้งฝาหม้อ
กุ้งฝาหม้อก็มาแล้วจ้ะ
กลางเดือนนู่นเด้อตลาดอะ
ทำไม
สวัสดีพี่เทพเป็นทางการนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับ
โอ้ไม่เข้าช่องพี่เจษฎาตั้งนานเลยนะฮะ
โอ้ทุกวันนี้หายหัวไปไหนมาครับ
ไม่ได้หายไปไหนครับ อยู่แถวนี้แหละครับ
โอ้อยู่แถวนี้เนาะ
ครับวนเวียนแถวนี้
อ๋อสบายดีเนาะไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันโอ้ยแก้วเลย นานๆเจอกันที
สวัสดีแฟนๆช่องเจษฎาด้วยนะฮะ
เจ็ด Channel โอ้โห
ไม่ใช่เจษฎาพรไม่ใช่เจษฎาพรผลดีเหรอ
เออไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
อันนี้ก็เล่นมุกตลอดเลยเนาะ
เจ Channel นะฮะสวัสดีแฟนๆเจ
แก้วนะฮะ
Channel ด้วยนะฮะ
เออครับ สายฮาเราก็มานะฮะ โอ้โห โอเค ยังไงติดตามต่อไปนะครับ
เจ Channel ด้วยนะครับ
โอเคครับ นี่แหละครับ เพิ่มเติมมีไส้กรอกอีสานมาย่างด้วยนะครับผม แล้วก็ซี่โครงของเราเริ่มได้แล้วนะครับ แก้วครับ นี่ดูหน้าคนย่างหน่อย แก้วครับ
นี่
ไปกินพระอบ
เปิดดูตีมันโวซุมเถื่อนเนาะ
มาแล้วครับผม เมนูต่อไปนะครับเฮ้ยเจนุชจะตำส้มตำนะครับ หรือว่าตำบักฮุงภาษาเหนือตำบักกล้วยเต้
ตำบักกล้วยเต้
อืม
ภาษาเขมรว่า
ภาษาเขมรว่ายังไงครับ
บกละหง
บักละฮง
บกละหงที่บ้านเรียกบกละหง
อืม
ไหนมะละกอเขาอยู่ที่ไหนคะ
มะละกอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนี่ครับ เส้นมะละกอมาแล้วครับผมนี่มาดูสูตรมาดูสูตรเจนุช
ไม่มีสูตร อันนี้ไม่มีสูตรนะจ๊ะ
มันนี่ใส่พริกแห้งหรือว่าอะไร
ใส่พริกสด2 เม็ด
2 เม็ด
ใช่ตำ
โอ้ยคือแสบบ่เนาะ
ตำไทยเขาตำไทย
เราตำไทยมันสงสัยวันนี้มีหลายสูตรแน่นอนเลยตำปูปลาร้าก็มีใช่ไหม
ใช่แต่ไม่ค่อยเคยตำไทยเท่าไหร่
มีแต่ตำลาวเนาะ <laughs> เฮ้ยเราก็คนไทยอยู่แล้ว
คนไทย
ตำปลาแดกตำปลาร้าอันนี้เป็นตำไทยตำไทยไม่ใส่ปู
เอาเครื่องเขาไปไว้ที่ไหนหมด
เอาแล้วแม่ค้าหลงหลมลืมลืมๆแล้วครับผม
แล้วก็จะใส่น้ำตาลนะคะ
หัวมีใส่ลงไปแล้วครับท่านผู้ชมดู
น้ำตาลน้ำตาล
นี่น้ำตาลนะครับผม
น้ำตาลไปเลย3 ช้อน
อืมอันนี้เป็นสูตรลับนะครับ
สูตรลับที่ไม่เคยตำที่ไหนมาก่อนนะคะ
ใช่เป็นครั้งแรกด้วยนะฮะนี่นะน้ำปลานิดหน่อย ใส่เส้นลงไปครับ อันนี้ตำไทยของจริงจริงด้วย
ไม่มีอะไรเลย
ปลาร้ามีป่ะ ตำไทยใส่ปลาร้า
ไม่ เขาไม่ใส่ปลาร้า
อ๋อ
เขาไม่สบาย เขากินอันนี้ไหม เขาใส่กุ้งไหม
น่าจะใส่อยู่มั้ง โอเค เดี๋ยวมาดูตำไทยตอนเสร็จนะครับท่านผู้ชมครับ มีท่านผู้ชมให้ซิมนะครับผม บอกว่าขาดอะไรบ้างนะครับ ตำไทย ตำไทยไม่ค่อยได้ตำบ่อยนะครับ ส่วนมากจะตำปลาแดก
ใช่
ปลาร้า
ตำปลาร้า
ตักเสิร์ฟครับ ตำไทยครับ
เจ็บอ่ะ
ใส่ได้นั่นละ
เผ็ดเหรอ มีตำแหลกเลยนะ สอง
2 เม็ดเผ็ด โอ้ ตายแล้ว
กินเผ็ดไง
เฮ้ย เจดมานั่ง มาถ่ายตรงนี้เลยนะ
มาแล้ว
สวยงามมากครับ เดี๋ยวไปดูอีกเมนูหนึ่ง ตำปลาแดก ตำปูปลาร้า
สอง สาม
นี่ ตำครกสอง ตำปูปลาร้าต้องเผ็ดๆ นะครับ
นี่ค่ะ
เล็กน้ำแข็งลง ลงอานนท์นะ
นี่ตำปูปลาร้าต้องเผ็ดๆ นะครับท่านผู้ชมครับ
กินได้นะ
มีคนถ่ายคลิปเลย มันก็ตั้งอกตั้งใจจริงเว้ย
โอ้ย พริกคือหลายเนาะ อันนี้ตำปูปลาร้านะครับ โอเค ยังไงไปดูตอนชิมเลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับท่านผู้ชมครับผม โอเค หั่นไปละ โอเค ติดตามต่อไปครับ
เออ 500 ถึงตรงนี้
นะครับ
ถ้า 1,000 ก็มารับของชำร่วยแล้วก็กลับ
สุกหมดแล้วนะครับ
กูซื้อหงกินที่บ้านดีกว่า 300 กว่าบาท
เจ๊เล็กเรานะครับ
รวมน้ำแข็ง
กินโชว์หน่อยเจ๊
รวมน้ำเปล่า 340
โอเค ใส่ซองแค่นั้นมาได้
ไม่ใส่
นี่พวกแกรู้ข่าวปะเนี่ยว่าน้องเขยพวกแกไปบวชเนี่ย
ไม่รู้
ไอ้ต้อม
ใช่เหรอ
เออ ไปบวช เสาเอก
เอาเสาลงหลุม
ไอ้ต้อม
ตอนนี้เรามาดูหมูที่ต้มกันนะครับโอ้
เนื้อ
เออ เนื้อนะฮะ โอ้โห ตุ๋นซะนานเลยฮะ
ผมว่าน่าจะได้รอบนึงนะ ได้ละ
ผ่านมาชั่วโมงกว่าแล้วมั้งเนี่ย
เนี่ยตักกินเลย ลองชิมน้ำดูก่อน
โอ้ย ร้อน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 
ยังครับ ยัง
เฮียบอกกูไม่กล้ากินตั้งแต่มึงใส่ผงชูรส
เดี๋ยวมาดูปิ้งย่างนะครับ
น้ำ
โอ้ แก้ว ไส้กรอกอีสานไหม้แล้วมั้งนี่
ฮะ ดูผมเองเลยให้ดู โอ้ย ไอ้พวกผมน้อยมันไล่ด่ากัน
เดี๋ยวครับพี่น้อง
ใช้ได้แล้วเนี่ย จิ้มเนื้อเห็นไหม
นี่ครับกุ้งครับ
เห็นไหม เปื่อยๆ เปื่อยๆ เนี่ย
อร่อยมากนะ
เออ ไหนเจ๊ชิมให้ดูหน่อย
เออ นี่เขากินแบบนี้
โอเคเลย
ครับ
ถ้าอีกนิดนึงจะพอดีสุด
กินทั้งเปลือกหางเลยเหรอ
อันเนี้ย
แจ๋วเลยใช่ไหม
อร่อยมาก
เหรอ
หมูถ้ามันนิ่ม
เนี่ยครับ
ไปเดี๋ยวมันไม่อร่อย
อันนี้คือพี่เล็กนะครับ เขาเป็นคนจังหวัดอะไรนะพี่เล็ก
หมู
พังงาค่ะ
พังงา เออ ภาคใต้นี่นะครับ เขาชอบ
มันค่ะ
เนี่ย
กำลังดีแล้ว
คนเลนะครับ คนเล
อันนี้ก็ไม่อร่อย
ของมักอยู่ที่คนมักนะครับผม
ใช่ไหม
พริกป่นนะ พริกป่นมีมะนาวนะ
เน้นๆ ใช่ ข้าวคั่ว
อย่าไปพูดว่าอื่นเปลี่ยน
นะ
เปลี่ยน
ดูเฮียเรา
สุดยอด
สุดยอดไหมเฮีย
บอกอิ่มแล้วกัน
แจ๋วเลยใช่ไหมครับ โอ้โห
งานกินฟรีกำธรไม่เคยพลาดนะ
นี่ก็เหมาะขนาด
เออ คิดถึงนะ คิดถึง
เรื่องผมก่อนนะ
เมียสวยจ๋า
มาแล้วครับ ตำปูปลาร้าเรามาแล้วครับ ตำปูปลาร้า นี่
นรกแตกแน่ ดูจาก
ดูจากสีก็รู้นะฮะ
กลิ่นมาแต่ไกลเลย
นี่แหละ แจ๋วครับ อันนี้แจ๋ว
วัดนะคะเรียกว่า
ไหนใครจะเป็นผู้ชิมก่อน ผู้ชิมก่อน
ใกล้ชิดใครไม่ได้
ต้องแซ่บอยู่แล้ว
เนี่ย พี่เล็กชิมให้เบิ่งก่อนนะ
ดีนะ
ชิมให้เบิ่ง
มองเห็น
ชิมให้เบิ่ง
ไม่งั้นไม่เป็นคน
เป็นไงเนาะ
เดี๋ยวดูก่อนนะ
เป็นไงเนาะ
เอามาแล้ว น้ำจิ้มเนื้อ
เป็นไงรสชาติ
ไม่ได้ อร่อย
อร่อยอย่างฮื้อนี่
เออ อร่อยจังหู้
นี่ยิ่งจิ้มได้หลายอย่าง
กินเลย กินเลย โอ้โห กินเหล้าเยอะๆ นะ
จะได้เมาไวๆ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้หมด
มาแล้วครับผม นี่ ไส้กรอกอีสานเราสุกแล้วครับ
ไม่ ไม่ มึงใส่เขียงงู มึงใส่เขียง
โอ้ย
โอ้ย เนาะ จริงเลย
ร้อนๆ นะ
นี่ครับ
เอา
ไส้กรอกสดๆ ร้อนๆ จากเตาครับ
เออ หั่นแบ่งกัน
มีดำหน่อยนะ
มีดำถามไหม
อันนี้แหละของแซ่บ มันต้องมีดำหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ครับ
ลงไปลงลง เฮ้ย เฮ้ย
นั่งนู่นเลย
เฮ้ย
โอ้โห อย่างสวยครับ ย่างมานะครับ
สวัสดีครับ
นี่
เอาแก้วออก เอาแก้วออกนะ
เอายังนี่
ยังครับ
แต่ไม่เหมือนเดิม
ยังไม่เมา
ยังไม่เมา
ยังไม่อิ่มด้วย
ยังไม่อิ่มด้วยโอ้โห
ใช่
สุดยอด จะเล่นมุกหน่อยคิดไม่ทันนะครับผม
คิดไม่ทัน ถามจนหก
ไม่ใช่
ใช่ ปึ้ง อ๋อ พอ
ครับ เริ่มเกลี้ยงแล้วนะครับ โอ้ กินอย่างอร่อยอร่อยครับผม
น้อยน้อย
เจนไม่กินส้มตำเหรอ
เอาเลยครับ
เดี๋ยวเอาเลย
ครับ
ใน TikTok ใช่ไหม ใครชนก่อน อ๋อ
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ ยังไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับ อาหารการกินเย็นนี้นะครับผม ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ